สวัสดีครับผมวันนี้พบกับเซลล์พจน์เซลล์ต้องเช่นเคยนะครับที่โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ ใกล้สงกรานต์เข้ามาแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดมองหารถใช้งานนะครับหรือว่ากลับบ้านนะครับช่วงสงกรานต์นะครับเซลล์พจน์มีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอสำหรับรถรุ่นกระบะ สี่ ประตูทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่น Revo Z-Edition นะครับแล้วก็ Prerunner ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่น Entry รุ่น Mid รุ่น High และรุ่น Rocco เช่นเดียวกันกระบะ โฟร์ Wheel สี่ ประตูนะครับ เพียงแค่ลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับรับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ เดือนในเงื่อนไขแบบปกติ ลูกค้าไม่จุใจนะครับอยากผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับเราบวกอุปกรณ์เข้าไป สามหมื่น บาทเพื่อช่วยซับดอกเบี้ยลูกค้า ยิ่งมากไปกว่านั้นถ้ายังไม่พอใจไม่จุใจกันนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่ เดือนนะครับ เงื่อนไขพิเศษเราบวกอุปกรณ์เข้าไป ห้าหมื่น บาทนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเซลล์พจน์มีรถรุ่นพิเศษนะครับที่จะพามานำชมนะครับเช่ากระบะด้านหลังรุ่น สี่ ประตู โฟร์ Wheel สองจุดสี่ มิตร ราคา หนึ่งล้านสองหมื่น บาท มาชมกันว่าเซลล์พจน์ได้จัดของแถมอะไรให้ลูกค้าไปบ้างสำหรับ ลูกค้าดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ เดือน เดี๋ยวมาดูของแถมครับว่าเซลล์พจน์ได้จัดของแถมอะไรไปบ้าง พร้อม รูปลักษณ์ดีไซน์ของรถนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ กระบะ โฟร์ Wheel นะครับรุ่น สองจุดสี่ ลิตร มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับประหยัดน้ำมัน สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ดีไซน์นะครับกระจังหน้าเป็นแบบมินิ Rocco เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับ เซ็นเซอร์มุมกันชนด้านหน้าและไฟหน้าโปรเจคเตอร์และไฟตัดหมอกนะครับอ่านะครับมาดูดีไซน์ด้านข้างครับมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ two-tone นะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยมาพร้อมกับ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ วี เอส ซี ที อาร์ ซี ครบเลยครับผมและป้องกันล้อล็อก และก็ระบบออกตัวบนทางลาดชันนะครับด้านข้างก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับพร้อมมีไฟเลี้ยว ในส่วนของแถมเซลล์พจน์จัดประกันภัยชั้นหนึ่งและกระบะ liner นะครับด้านข้างก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดข้างนะครับ ช่วยกันฝนหรือว่าตอนหน้าร้อนช่วยระบายความร้อนในกรณีจอดรถไว้นะครับมาพร้อมกับฟิล์ม Hi-Kool Ceramic นะครับเรารับประกันสูงสุดให้ถึง เจ็ด ปีด้วยกันนะครับ สังเกตตรงมือจับก็จะมีในส่วนของเบ้ารองมือจับ Kevlar นะครับช่วยกันรอยขีดข่วนนั่นเอง ภายในห้องโดยสารรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะฝั่งคนขับจะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ของแถมนะครับมาพร้อมกับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าของศูนย์แท้โตโยต้านะครับช่วยบันทึกเหตุการณ์ยามฉุกเฉินนั่นเองนะครับนอกจากนี้แล้วตรงประตูครับจะมีซับ scuff plate กันรอยที่ประตูนะครับช่วยกันรอยขีดข่วนขณะขึ้นลงห้องโดยสารนั่นเองทั้งสี่ด้านนะครับ อ่า ด้านในห้องโดยสาร ตอนหลังครับผมเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ ปรับแยกอิสระด้านหลังของ Toyota นี่เป็นจุดเด่นอยู่แล้วนะครับ หน้าฝน หรือต้องการใช้งานอเนกประสงค์นะครับ เราสามารถพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ ใช้พื้นที่วางของเพิ่มเติมได้นะครับ อ่าแล้วก็ ด้านในก็จะมี เก็บอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ อีกด้านฝั่งหนึ่งก็จะใต้เบาะจะเป็นเก็บแม่แรงกับ เก็บ อะไหล่ เครื่องมือในการใช้งานเปลี่ยนล้ออะไหล่นั่นเองนะครับ ของแถมชิ้นต่อมาจะเป็นในส่วนของกระบะ liner แท้ของ Toyota นะครับลอนใหญ่เรารับประกันให้ ห้า ปี แสนกิโลเช่นเดียวกันนะฮะ ดีไซน์ด้านข้างนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ เป็นสัญลักษณ์เลข แปด นะครับ Infinity นั่นเองมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะกันชนด้านหลังนะครับ พร้อมกล้องมองหลังนะครับ ในรุ่น Mid นั่นเองนะครับ มือจับจะเป็นแบบโครเมียม พร้อมไพท่อไอเสียสแตนเลสนะครับ ของศูนย์แท้กันรอยสนิมนะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นฟรีให้นะฮะ โอเค แล้วเรามาดูด้านข้างนะครับ ของแถมชิ้นต่อมา เซลล์พจน์ปกติเนี่ยรถเนี่ยได้ทำการพ่นกันสนิมมาแล้วจากโรงงาน แต่สำหรับจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงพื้นที่น้ำเค็มนะครับ หรือติดทะเลแนะนำให้พ่นกันสนิมซ้ำเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวรถ อันนี้เซลล์พจน์แถมพ่นกันสนิมรับประกันให้ ห้า ปีเช่นเดียวกันนะครับ service ทุกๆ หก เดือนนะครับผม มีใบรับประกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของแถมชิ้นต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ Loctec นะครับ ก็เรียกว่าปลอดภัย สอง ชั้นนะครับ นอกจากว่ากุญแจเนี่ยจะเป็นแบบรีโมทแบบ jackknife key แล้วเนี่ยเราก็มีระบบความปลอดภัยเสริมขึ้นมาอีกก็คือ Loctec กันขโมยนั่นเองนะครับ มีกรมธรรม์รับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ป้องกันการโจรกรรมนั่นเองนะครับเบาะฝั่งคนขับรุ่นนี้จะเป็น ปรับไฟฟ้าพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay นั่นเอง แล้วก็มีระบบ T-Connect ไว้ช่วยเหลือฉุกเฉินบนไหล่ทางและสามารถเช็คพิกัดรถได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเซลล์พจน์ขอสรุปโปรโมชั่นอีกครั้งนะครับ ลูกค้าสนใจรถกระบะ สี่ ประตูทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Revo รุ่น Z Edition นะครับ Prerunner ตั้งแต่รุ่น Entry รุ่น Mid รุ่น High และรุ่น Rocco กระบะ โฟร์ Wheel สี่ ประตูนะครับ ลูกค้าดาวน์เริ่มต้นที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับไปเลยดอกเบี้ยผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือน หรือ หกสิบ เดือนในเงื่อนไขแบบปกตินะครับ เงื่อนไขพิเศษถ้าลูกค้าอยากผ่อนยาวๆผ่อนนานๆนะครับ มีการบวกอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้าไปในราคารถเพื่อช่วยซับดอกเบี้ยให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าสนใจรถรุ่นอื่นๆนะครับ โทรเข้ามาสอบถามแคมเปญได้เลยเรานี้ตอนนี้เรามีแคมเปญลูกค้าให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็น Fortuner แปลงโฉมเป็นหน้า จี อาร์ Sport นะครับ ในรุ่น Leader G และ รถเปิดตัวใหม่ Corolla Cross นะครับและ Yaris Cross นั่นเอง รถสุดยอดประหยัดน้ำมันนะครับกระแสตอบรับก็อย่างดีเยี่ยมนะครับก่อนจากกันไปนะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง โตโยต้าป้ายแดงโปรแรงทั่วไทยด้วยนะครับ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเซลล์พจน์ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า เก้า แปด สอง เก้า และเบอร์โทรเซลล์ต้องนะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า สาม ห้า แปด สำหรับวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ